สิ่งแวดล้อมทุกชนิด ใช่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ผลกระทบจากสิ่งหนึ่งจะมีส่วนเสริมสร้างหรือทำลายอีกส่วนหนึ่งต่อเนื่องกันไปอย่างเป็นระบบ มนุษย์เราจัดได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม ที่จำเป็นต้องเกี่ยวข้อง พึ่งพาหรือเกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ สัตว์ป่า ดิน น้ำ แร่ธาตุ รวมทั้งศิลปวัฒนธรรม ประเพณี ยกตัวอย่างเช่น ป่าไม้ก่อกำเนิดสายน้ำ ที่อยู่อาศัย และอากาศบริสุทธิ์ ดินก่อกำเนิดพืชพันธุ์ธัญญาหาร แร่ธาตุมีผลต่อระบบเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ศิลปวัฒนธรรมประเพณีมีคุณค่าทางด้านจิตใจ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า สิ่งแวดล้อมเป็นต้นกำเนิดปัจจัยสี่ที่ช่วยให้มนุษย์สามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติสุข และสามารถสืบสานเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต ดังนั้น สิ่งแวดล้อมจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมชนิดใดถูกรบกวน ก็จะส่งผลกระทบมายังมนุษย์ด้วยเสมอ